คุ้มครองสิทธิ์อะไรบางอย่าง
อืม
ลุงครับ
ตอนนี้ยัง
บางกระแสบอกว่าอาจจะไม่ได้เข้าพบกับท่านศิระเนี่ยลุงกังวลไหมครับกังวลอะไรบ้าง
ครับ ก็คือไม่ได้กังวลครับถ้าเป็นคณะกรรมาธิการเราก็ยินดีทุกคนอยู่แล้วนะท่านก็คงจะจัดคนที่เหมาะสมครับไม่ทราบ
คือหมายความว่าถ้าไม่ได้พบกับท่านศิระก็เป็นท่านอื่นได้
ผมเชื่อว่าทางทนายตั้มน่าจะนัดแนะทางกรรมาธิการเรียบร้อยแล้ว
อืม
ลุงมีความกังวลไหมครับว่าอย่างบางคนอย่างบอกว่าลุงหรือว่าพี่ตั้มเนี่ยก็คือจะมีการใช้คนบางคนเพื่อเป็นเครื่องมืออะไรฮะในกระแสตัวนี้
อันนี้ไม่ทราบครับไม่ทราบ
อืม
ครับ
กับการเข้าไปพบของท่านศิระเนี่ยคือกังวลไหมคะเพราะจริงๆแล้วเราจะต้องไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการออกหมายจับเราวันนั้นการเข้ามอบตัววันนั้นขั้นตอนต่าง
จริงๆผมเคยพบท่านศิระเจนจาคะ2 ครั้งแล้วเนาะ
ๆอืม
ก็รู้ว่าท่านมีอัธยาศัยดีก็น่าจะ สามารถที่จะให้ความเป็นธรรมได้ครับ
อืมอืม
ไม่เป็นกังวลครับตรงนี้
อืม
ลุงอย่างเครื่องที่ใช้ในการตรวจถามอีกคนหนึ่งคือตอนนี้พี่ตั้มก็ตั้งข้อสังเกตว่าลุงเนี่ยเป็นหนูทดลองในการใช้เครื่องนี้หรือว่าเป็นคดีแรกของประเทศไทยอะไรเงี้ย
อันนี้ไม่ทราบครับ ไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้
แล้วส่วนตัวลุงมองว่ามันจะเป็นหนูทดลองแบบที่พี่ตั้มมองไหมครับ
ไม่แน่ใจครับอันนี้ ตอบไม่ได้ไม่รู้มันหมายความอะไรหมายความว่าไง
อืมครับแล้วถามว่าความมั่นใจของลุงเนี่ยเชื่อมั่นในเครื่องนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
ผมไม่มีความรู้ผมตอบไม่ได้
อืม
ไม่รู้ว่าเครื่องนี้มันเป็นยังไง
แต่
ลุง
นักวิชาการหลายๆท่านก็ออกมาวิเคราะห์ว่า จริงๆแล้วบางท่านก็บอกอาจจะได้อาจจะไม่ได้อะไรต่างๆในมุมของเรา
ครับ อันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องของวิชาการเนาะผมก็ไม่ทราบ
อยากฝากอะไรสักนิดไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีมาคลี่คลายต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันเป็นเรื่องที่ทางหน่วยงานแต่ละที่เขามีองค์ความรู้เราก็ต้องเคารพตามเรื่องพวกนั้นนะผมเองก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้
ลุงก็ดีครับมีความกังวลไหมครับว่าตอนเนี้ยมันอาจจะบานปลายไปจนถึงขั้นศึกของทนายความ
อันนี้ไม่ขอก้าวก่ายนะครับเรื่องทนายครับ
อืม
ก็เป็นหน้าที่ของใครของมัน
กลัวว่ามันจะทำให้ทนายเขาขัดแย้งกันเป็นเพราะเรื่อง ของการมาสู้คดีน้องชมพู่อะไรเงี้ยฮะ
ผมว่ามันไม่น่าจะมีนะครับไม่น่าจะมีนะ
มีบางท่านบอก
ทนายทุกคนก็มีหน้าที่ของทนายอยู่แล้ว
มีบางท่านบอกว่าคดีนี้อาจจะทำให้เพื่อนเนี่ยทะเลาะกันได้เพราะว่า ทนายทั้งสองฝั่งเนี่ยอาจจะเป็นกังวลกันแล้วมีความต่าง
อันนี้ไม่ทราบครับไม่ทราบ นะว่าทนายท่านมาทำงานก็ท่านก็ต้องทำงานตรงไปตรงมา
อย่างเรื่องค่าใช้จ่ายอะครับลุงบางกระแสก็บอกว่าอาจจะเข้ามาล้วงหาข้าวสารลุงหรือเปล่า
ลุงตอนนี้
ผมมีแต่ข้าวสาร
ค่าใช้จ่ายแพงแพงไหมครับ
อันนี้มันก็เป็น เขาเรียกอะไรอะค่าตอบแทนต่างๆเนี่ย นะมันก็เป็นเรื่องที่ผมคุยกับทนายโดยตรงครับ
ลุงครับอย่างบางคนตั้งข้อสังเกตเรื่องยูทูบเบอร์อย่างเช่นปู่มหามุนีอย่างเงี้ยจะเข้ามาช่วยลุงมาอะไรอย่างเงี้ยลุงมองเรื่องนี้ยังไงฮะเข้ามาปกป้องมาอะไรเงี้ย
อ๋อ จริงๆ จริงจริงจริงๆเรื่องปู่มหามุนีเนี่ย นะ ปู่มหามุนีท่านก็มาขายอะไรขายสินค้าอะไรพวกนี้ครับไม่เกี่ยวกับทางทนายตั้มอยู่แล้วไม่เกี่ยวกัน
อืม
อืม
อืม อืมไม่ได้เขาเรียกอะไรนะเหมือนกับไม่ได้ให้กำกับดูแลให้อะไรต่างๆ
ไม่ครับไม่ครับปู่เขาก็มาเขาอยากมาเขาก็มาครับเขาอยากกลับก็กลับ
ลุงมีมอบหน้าที่อะไรพิเศษให้เขาไหมฮะว่าต้องดูแลอะไรแบบคิวอะไรอะไรเงี้ย
ไม่มีครับไม่มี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 ครับ มีแค่ ทนายที่ผมแต่งตั้งแค่นั้นเอง
ไป กรุงเทพวันนี้ช่วงบ่ายใช่ไหมคะไปกี่โมงยังไง
5 โมงครับเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า5 โมง
5 โมงเช้า
5 โมงเย็นนี่นะครับครับเพราะว่าที่สกลมันไม่มีไฟลง
5 โมงเย็น แล้วจะนอกจากตัวของลุงพลแล้วมีใครบ้างที่จะเดินทางไปด้วย
ก็ ทุกครั้งที่ผมเดินทางก็ต้องมียูทูบเบอร์ไปด้วย
ไปกันเยอะไหมลุง
หมดไหม
ประมาณ8 คน
แต่คนนี้การเลือกแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับลุงที่แบบ
ก็ทุกคนสมัครใจไปทุกคนสมัครใจคนที่เขา จะอยู่เฝ้าที่บ้านเขาก็อยู่
เป็นคนเดิมๆที่เราเคยเห็นเคยเจอไหมฮะ
ผมยังไม่รู้ว่าใครไปแต่รู้ว่า8 คนแต่ไม่รู้ว่าใครไปบ้างครับเขาคุยกันเอง
เดิน เดินทางพร้อมลุงเลยไหมฮะหรือว่าบางคนล่วงหน้าไปแล้วฮะ
นะบางคนน่า จะเดินทางไปแล้วเขาขับรถยนต์ไป
ด้วยความเคารพและก็ขออนุญาตค่ะแต่ลุงไม่ต้องตอบก็ได้ถ้าไม่สะดวกเนาะ
ได้ครับครับ ครับ
วันนี้เห็นทางพี่เอฟเองเขาก็จะมาที่บ้านของแม่ชมพู่ด้วย
อ๋ออันนี้แล้วแต่ท่านนะผมไม่แสดงความคิดเห็น
อืมไม่ได้กังวลใจกับพระเอกขี่ม้าขาวที่จะมาช่วยแม่ชมพู่อาย้ำอีกสักทีนึง
ใครคือพระเอกกี่มาขาวผมยังไม่รู้เลย
อืม
นับหรือเปล่า โอเคครับเนาะ
ได้ครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
จะออกมาที่5 โมงเย็นเลยหรือว่าออกสัก3 โมง4 โมงคะเรา
ก็ เดี๋ยวประมาณเที่ยงนี้ก็เดินทางครับเพราะว่าไปถึงอุดรนี่ก็2 ชั่วโมง
ขึ้นอุดร
ขึ้นอุดร
ใช่ไป
ขึ้นอุดร
ที่สกลไม่มี
สกล
อ๋อ
อุดร
ครับไม่มีเพชรบุรี
สาเหตุที่เราไม่ได้ใช้รถเหมือนครั้งที่ผ่านมา
กลัวเหนื่อยเพราะว่าถ้าขับรถไปผมจะขับเองส่วนใหญ่ผมขับเอง
อืม
อันนี้ออกไปได้คุยกับทางผู้ใหญ่อะไรหรือเปล่าสำหรับการเดินทาง
ก็คุยกับ ยูทูบเบอร์ที่จะขึ้นเครื่องไปด้วยกันเนี่ยเขาก็คุยว่าจะไปลงที่ไหนอะไรยังไง
หมายถึงว่าการออกไปขออนุญาตอะไรอย่างเงี้ยก็คือตามหลักปกติ
ลุงต้องขอไหมต้องขอผู้ใหญ่วิจิตรไหมหรือว่าไปได้เลย
ต้องขอไหมอย่างเช่น
คือถ้าเป็นการรายงานต่อศาลต้องแจ้งผู้ใหญ่ที่ติดตลอด
อืม
ก่อนที่จะไปรายงานตัวอีกประมาณนั้น
อืม
ลุงไปวันนี้แล้วกลับไปกี่โมง
หนูจะได้วางแผนตัวเองกลับมานี่วันไหน
กลับวันไหน
ก็ยังไม่ทราบครับ นะเสร็จธุระกับทนายตั้มก็คงจะได้กลับ ก็ขึ้นอยู่ว่าทนายตั้มท่านจะ ให้เรื่องกี่วัน
ยังไง
ท่านธีระจะมาแล้วครับ12แล้ว จบแล้ว12ท่านธีระมา
ก็แสดงว่าน่าจะที่มาของที่
ผมต้องมาต้อนรับท่านธีระ
อืม
อ๋อ12เช้า ก็
เอ๊ะแต่คดีของทางตอนนี้เรา
ก็แค่ สองเช้าบอก
ไปลงไป
ก็ดูครับ
เดี๋ยวจะไปซื้อเสื้อผ้าเขายก
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอไม่ได้นะครับ
อุดรนะ
ใช่ครับ
ครับ
ไปสนามบินอุดรนะครับช่วงบ่าย
ครับ